I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หนังสือนั้นนะคะ นอกจากจะให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเราแล้ว ก็ยังทำให้เรานั้นสนุกสนานเพลิดเพลิน คลายความเหงาความเครียดได้ เหมือนกับว่าเรานั้นนะคะ มีเพื่อนหรือว่ามีญาติสนิทอยู่กับเราตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้แง่คิดมุมมองใหม่ๆ จากหนังสือเป็นที่ปรึกษาก็ได้ด้วยนะคะ แต่ทราบไหมคะคุณผู้ชม ว่าประเภทของหนังสือที่เราชอบอ่านนั้น สามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของแต่ละคนได้ค่ะ เอว่าแต่คุณผู้ชมชอบอ่านหนังสือแบบไหนกันล่ะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าแต่ละอย่างนั้นจะบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยอะไรบ้าง สักครู่ค่ะ
They say I need some Rogaine to put in my hair.
ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราแล้วนะคะ คนเขาก็มักจะพูดกันค่ะว่าทานอะไรเข้าไปก็มักจะได้อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของนิสัยใจคอนะคะ หนังสืออะไรที่เราอ่านไปนะคะ เราก็มักจะมีนิสัยที่คล้ายกับหนังสือค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไม่ใช่เรื่องของหมอดูหรือว่าหมอเดาหรอกค่ะ เขามีการวิจัยกันไว้ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ มีสถิติยืนยันชัดเจนเลยล่ะค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวกู๊ดจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ผู้ที่ชอบนิยายโรแมนต์รักประโลมโลก เป็นคนโรแมนติก ฝันหวานมองโลกในแง่ดี แต่ก็เปราะบางหวั่นไหว ผู้ที่ชอบอ่านพวกสารคดี ชีวประวัติบุคคล มักเป็นพวกชอบค้นหาเหตุผล ทะเยอทะยาน ส่วนที่ชอบอ่านเรื่องสืบสวน คุณเป็นคนชอบสิ่งท้าทาย เป็นนักแก้ปัญหา เป็นพวกคิดซับซ้อนช่างสังเกต ถ้าชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ส่วนมากเป็นคนขี้สงสัย ช่างวิเคราะห์ พวกที่ชอบหนังสือศาสนา แสดงว่าคุณเป็นคนแสวงหาความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใสใจจริง มีความมุมานะ ถ้าชอบหนังสือเกี่ยวกับบทกวี มักเป็นบุคคลที่รักธรรมชาติ พยายามนำเอาความสุนทรีมาทำให้รู้สึกว่าโลกนี้สวยงามน่าอยู่อาศัย ผู้ที่ชอบนิตยสารผู้หญิง ทั้งข่าวดารา สังคม ละคร แฟชั่น ลึกๆแล้ว คุณคือคนไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็พยายามจะหาทางเป็นที่ยอมรับ โดยวิ่งตามกับทุกเรื่องที่เป็นกระแสสังคม และใครที่ชอบอ่านการ์ตูน มักเป็นคนชอบความสนุกสนานเฮฮา รักอิสระ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะชอบอ่านหนังสือแบบไหนก็ตามนะคะ การอ่านหนังสือทุกครั้งจะทำให้เรานั้นมีความรู้เพิ่มพูนมากขึ้น ทันโลกทันเหตุการณ์ มีความคิดอ่าน กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่สังคมนั้นพร้อมรับฟังค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เราก็อาจจะพยายามหาหนังสือประเภทอื่นที่เราไม่ค่อยจะได้อ่านมาอ่านเสริมก็ได้นะคะ เพราะว่าเหรียญนั้นก็มีสองด้านเหมือนกับชีวิตของคนเรานั่นแหละค่ะ ถ้าเราเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราก็จะมีมุมมองของโลกที่กว้างขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
Candy with the pork and beans. Excuse my manners if I make a scene. I ain't gonna wear the clothes that you.